ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของไทยและโลก สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เป็นสะพานสองวัฒนธรรม วันที่ 24 ตุลาคมประเทศไทยได้สูญเสียบุคลิกขนาดใหญ่ ที่ไม่เพียงแต่เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทย แต่ยังเป็นตัวแทนของความงามความเป็นอยู่และวัฒนธรรมไทย ที่ได้รับการยกย่องทั่วโลกคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงแต่ที่น่าสนใจคือการที่ทูตสหรัฐประจำประเทศไทย จะเลือกใช้คำว่าสะพานเชื่อมสองชาติ เพื่ออธิบายบทบาทของพระองค์แล้ว สะพานนี้มีความหมายอย่างไรกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอีกทั้งทำไมพระองค์ถึงถูกยกย่องว่าเป็นนักสื่อสารวัฒนธรรมที่ดีเยี่ยม และ พระมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขนาดนี้ บทบาทของพระองค์ในการเชื่อมต่อวัฒนธรรม สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงไม่ได้เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวงศ์เท่านั้น แต่พระองค์ยังเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในการส่งเสริม และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยผ่านโครงการต่างๆ เช่น มูลนิธิส่งเสริมศาลาปรีชา ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับชีวิตของชาวไทย แต่ยังช่วยให้วัฒนธรรมไทย ได้รับการรับรู้และยอมรับในระดับนานาชาติอีกทั้งพระองค์ยังทรงเป็นตัวแทนของไทยในการเดินทางไปยังสหรัฐหลายครั้งเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรม และวัฒนธรรมไทย ซึ่งสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ แต่ที่น่าสงสัยคือ ทำไมสหรัฐถึงจะให้ความสำคัญกับบทบาทของพระองค์มากขนาดนี้ คำตอบอาจจะอยู่ที่ความสามารถของพระองค์ในการเป็น นักสื่อสารวัฒนธรรม ที่สามารถถ่ายทอดเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ให้สหรัฐและโลกเข้าใจได้อย่างชัดเจน โดยไม่สูญเสียความหมาย หรือความงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่าย และนี่ก็คือเหตุผลที่พระองค์ได้รับการยกย่องจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆ ในสหรัฐมากมาย คำถามที่น่าสนใจคือ ในยุคที่โลกเป็นหมู่บ้านเล็กๆ วัฒนธรรมแต่ละประเทศมีความสำคัญอย่างไรกับการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และบทบาทของบุคลิกขนาดใหญ่ เช่น สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงมีความสำคัญอย่างไรในการเป็นตัวแทนของวัฒนธรรม และสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองชาติ คุณคิดว่าบทบาทนี้สามารถถูกซ้ำได้ในยุคปัจจุบันหรือไม่ และถ้าใช่คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ที่สามารถทำได้ สรุป การสูญเสียของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงไม่ใช่แค่ความสูญเสียของไทย แต่เป็นความสูญเสียของโลกที่เสียหายตัวแทนของวัฒนธรรม และความงาม ที่ได้รับการยกย่องทั่วโลก พระองค์ไม่ได้เพียงแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างไทย และสหรัฐ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นใหม่ในการส่งเสริม และอนุรักษ์วัฒนธรรมของตนเองความสูญเสียนี้ จึงเป็นโอกาสให้เราทุกคนได้สะท้อนใจ และเรียนรู้จากพระราชจริยวัตรของพระองค์ว่าการเป็นตัวแทนของวัฒนธรรม และสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศ เป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญอย่างยิ่ง